สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับมือถือ Nothing นะครับ ตัวรุ่นนี้เป็น Nothing Phone 3a lite นะครับ ราคาประหยัดเพียงแค่ 7,999 บาทวงเล็บนะครับในช่วงนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็รีบสั่งซื้อกันนะครับ เพราะว่าจะได้รับอัปเกรดความจุด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูกันว่ามือถือตัวนี้กับความสามารถของมันนั้นมีความน่าใช้กันแค่ไหนครับ ครับ ตอนนี้จะมาแกะกล่องกับ Nothing Phone 3a lite นะครับ รุ่นถูกสุดของ Nothing นะครับ ไม่ใช่ CMF นะ CMF มันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งไปนะครับข้างในนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่มี Welcome Nothing แล้วก็สแกน QR Code นะครับ ข้างในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีเคสตัวเครื่องมาให้ที่จริงจะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เคสนั่นก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เป็นเคสใสนั่นเองครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าข้างในด้านล่างนี้นะครับ ก็จะ สมชื่อเขานะครับ ก็คือเกือบไม่มีอะไรเลยนะครับ มีเข็มจิ้มหัดใส่ซิมนะครับ มาให้ซึ่งเข็มจิ้มก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะหน้าตาก็จะเป็นเหมือนหลอดยา แล้วก็จะมีสาย USB มาให้1เส้นนะครับ คู่มือครับอยู่ด้านล่างแบบนี้นี่ครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ภายในกล่องของ Nothing ครับ ดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.77 นิ้ว แล้วก็ความละเอียดนะครับ Full HD Plus นะครับ กระจกนั้นเป็นแบบ Panda Glass นะครับ แล้วก็หน้าจอรองรับระบบ HDR ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นหน้าจอที่มีรายละเอียดที่เยอะ แล้วก็ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 3,000 nit นะครับ ตอนนี้เราปรับความสว่างเกือบสุดนะครับ มันก็จะได้ประมาณแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ด้านบนนั้นจะมีกล้องหน้ามาให้ด้วย ซึ่งกล้องหน้านะครับ ตรงนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับ รอบตัวเครื่องนะครับ Body Polycarbonate ครับ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มระดับเสียงอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ด้านบนนี้นะครับจะมีไมโครโฟนมาให้จุดหนึ่งครับ ฝั่งขวามือปุ่ม power และปุ่ม Essential Key นะครับ เวลาเข้าสู่ Essential Key สามารถกดปุ่มได้เลย หรือกดค้างเพื่ออัดเสียงก็ได้เช่นเดียวกัน ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็น USB Type C ลำโพงหลักนะครับ และก็ที่สำคัญครับมีช่องใส่ซิม แล้วก็ช่องใส่การ์ดความจำนะครับ เวลาที่เราจิ้มออกมาปุ๊บเนี่ยคุณจะสามารถดึงออกมาได้เลยแบบนี้นะครับ โดยช่องหนึ่งนะครับจะมีขนาดใหญ่ก็คือสามารถใส่ micro SD ได้ แต่อีกช่องหนึ่งนั้นใส่ได้แค่ซิมการ์ดครับ เวลาใส่กลับไปก็คือต้องใส่กลับไปแบบนี้นั่นเองครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีไฟเป็นแบบกริปนะครับ จุดเดียวอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ที่เหลือนั้นจะเป็นของกล้องทั้งหมดนะครับ จะเป็น LED flash แล้วก็พวกกล้องที่เหลือนะครับ โดย Nothing Phone 3a lite จะมีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำและสีขาวตัวนี้นั่นเองครับ ดังนั้นน้ำหนักการจับถือของมือถือตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าละมุนและมีความ smooth มากนะครับ โดยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 199 กรัมนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนั้นสามารถที่จะกันน้ำอยู่แค่ IP 54 หมายความว่าโดนน้ำได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าแนะนำจริงๆกลัวลื่นใส่เคสเลยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นแบบพลาสติกกระจกนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้สมมุติว่าถ้าตกนั่นเองครับ สำหรับระบบบริการนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Nothing OS เวอร์ชัน3.5 ครับ การใช้งานก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่เราได้สาธิตไปนะครับ แต่อัปเกรด4ไหมได้อัปเกรดแน่นอนครับ เดือนมกราคมนี้นะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของไฟ grid นะครับ ซึ่งจะเป็นแค่จุดเท่านั้น มันสามารถทำอะไรได้บ้างครับ ก็สามารถที่จะ เป็นเสียงริงโทน เป็นการแจ้งเตือน แล้วก็รวมถึง Essential นะครับ ปิดได้ แต่มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งคือเราคว่ำเพิ่มปุ๊บ ไฟ grid ตรงนี้ก็จะติดนั่นเองครับ มันมีแค่จุดเดียวแหละ มันไม่มีจุดอื่นแล้ว ที่เหลือก็คือเหมือนกับ Nothing ปกติครับ ไม่มีอะไร Essential มีมาให้นะครับ เวลากดใช้งานก็สามารถใช้งานได้แบบนี้นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของ Gallery นะครับ ก็สามารถปรับแต่งรูปอะไรนี้ สามารถที่จะทำได้หมดเลยนะครับ ก็เรียกว่าคุมมาแต่พอดีตัวแล้วกันเนาะใช้คำนี้ดีกว่าครับ กับกล้องนะครับก็จะเป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ PDAF แล้วก็มีระบบ Dual Pixel ด้วยนะครับ กล้องตัวที่ 2 นะครับ Ultra Wide ครับ 8 ล้านพิกเซลครับ และกล้อง Macro 2 ล้านพิกเซลครับ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 4K ครับ แล้วก็เป็น Full HD ครับที่เหลือ ลูกเล่นกล้องนะครับ ก็มีทั้งเลนส์มุมกว้างเลนส์1เลนส์2และซูมได้สูงสุด 10 นะครับวิดีโอได้ 6 ครับ มีโหมด Portrait นะครับ มี Night Mode นะครับ และรวมไปถึงโหมดอื่นๆนะครับ มี Slow Mo Time Lapse และอื่นๆมากมายนะครับ Macro แล้วก็ Expert ก็ยังมีมาให้ และสามารถที่จะปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับ Preset ต่างๆ และสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็อนาคตกับ Playground ก็คือสามารถติดตั้งได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับผลงานกล้องกันดีกว่า สำหรับในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับด้วย Nothing Phone 3a Lite นะครับ จะเริ่มตั้งแต่ระยะมุมกว้างสุดนะครับ ไปถึงระยะ 1 ครับ ระยะที่ 2 ครับ แล้วก็สูงสุดได้ถึงที่ 6 เท่าแบบนี้นั่นเองครับ สำหรับกล้องหน้าของ Nothing Phone 3a Lite นะครับ ก็จะเก็บรายละเอียดได้แบบนี้ อันนี้คือเป็นสภาพของการถ่ายธรรมดานะครับ แต่เนื่องจากว่าระยะของมันนั้นนะค่อนข้างที่จะแคบนะครับทำให้เราจะต้องมีการถ่ายที่กว้างขึ้นนิดนึงนั่นเองครับ แต่ว่าภาพรวมนั้นถือว่าค่อนข้างสวย ส่วนกลางคืนนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อย่างไรก็ตามครับ พอเราใช้ Night Mode นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาพที่ออกมานั้นก็จะมีความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองเดินไปที่ที่มีไฟน้อยลงนะครับ นี่สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับสำหรับ Nothing Phone 3a Lite นะครับ ก็ถือว่าทำผลงานมาได้ไม่เลวเท่าไหร่ครับ แต่แนะนำว่ามีไฟช่วยก็จะดีครับ มาดูทางด้านประสิทธิภาพกันนะครับ กับสเปคที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็เริ่มต้นจาก AnTuTu นะครับทำได้อยู่ที่ 890,052 คะแนนครับ Geekbench 6 นะครับทำได้ที่ 1,006 คะแนนสำหรับ Single Core แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ 2,927 คะแนน 3D Mark นะครับ อาจจะไม่ได้สูงมากนัก แต่ก็ถือว่ายังพอทำได้อยู่นะครับ เราจะดูที่ Wildlife นะครับทำได้ที่ 3,054 คะแนนนะครับ แต่ว่า refresh rate นั้นนะอยู่ที่ 12 กับ 24 ครับ มาดูในเรื่องของการเชื่อมต่อกันนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ 5G ได้เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ Nothing Phone นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ การใช้งานค่าปิงต่างๆนั้นนะด้วยความว่ามันเป็น Pure Android ก็เลยทำให้เรื่องค่าปิงนั้นเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ ส่วน GPS นั้นนะก็สามารถที่จะใช้ทำงานได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะในเรื่องของการนำทางที่คุณกำลังจะเห็นต่อไปนี้ครับ นี่ก็คืออีกมือถือตัวหนึ่งนะครับ ที่มีราคา budget แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะมาใช้รับงานอะไรได้อยู่นะครับ การจับพิกัดนั้นถือว่าแม่นยำเพราะว่ารองรับ 5G ด้วยนะครับ แต่บลูทูธจะเป็นเวอร์ชัน 5.3 อยู่นะ เห็นมือถือหน้าตาธรรมดาแบบนี้ แต่ที่จริงมี game mode มาให้ด้วยนะครับ game mode เนี่ยก็สามารถที่จะปรับ performance ได้ล็อกการโทร แล้วก็ในเรื่องของ block notification บล็อกความสว่างหน้าจอแล้วก็อ่านหน้าจอได้ด้วย แต่อ่านหน้าจอตรงนี้ไม่มีเสียงนะครับ จะต้องใช้วิธีการปัดลงมาแบบนี้ แล้วก็ปัดไปที่ตรงนี้ นี่ครับแล้วเลือกไปที่แอปนะครับ Single App ก็ได้ แล้วก็กดปุ่มตรง Sound Record นะครับ แล้วก็ Record เลย อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะอัดหน้าจอให้มันมีเสียงได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมที่เราจะเล่นนั้นนะผลที่ได้มานั้นจะเป็นอย่างไรกันดีกว่าครับ เอาละครับ เกมแรกที่เราจะเล่นกันก็คือ a s 9นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับนี่คือลำโพงครับลำโพงมีแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ที่นิ้วขวาผมแตะอยู่นะครับ เป็นลำโพงเดี่ยวนั่นเองครับ ในการเล่นนะครับ แบบนี้ก็คือ gesture นะครับ อาจจะมีการโยกไปโยกมาหลุดจอนิดหน่อยบ้างนะครับ แต่ว่าภาพรวมนะครับ ในเรื่องของการแสดงผลนะผมคิดว่ายังถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่าเอ้ยจะซื้อมาเล่นเกมนะครับ Nothing Phone 3a lite ก็ยังเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เนี่ยโยกไปโยกมาสามารถโยกได้นะเนี่ยถ้าสมมติเป็นเกมแบบแนว shooting ที่จะต้องใช้ gesture นั้นนะผมคิดว่าเล่นได้แน่นอนครับ เดี๋ยวดูเกมอื่นกันดีกว่าครับว่าเกมอื่นนั้นนะจะให้การแสดงผลออกมานั้นนะมีความแตกต่างจากเกมนี้มากน้อยแค่ไหนเกมอื่นนั้นนะจะใช้ในเรื่องของการกดและกราฟิกนั้นนะจะโหดกว่าครับ
Attaboy! Let's roll! Who wants some of this?
That's more like it. This is the speed I'm talking about.
สำหรับในเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นั่นเองครับ แน่นอนว่าทำไมเราต้องเอาฟอนต์เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าถ้าเป็นฟอนต์ภาษาไทยมันยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ มันก็บอกเป็นแบบ Google ปกติเลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะบอกว่าการใช้งานของเรานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ตั้งแต่เราใช้งานมานะครับ ตั้งแต่ดึงออกจากที่ชาร์จ 7 ชั่วโมง 19 นาทีนะครับ ก็เราใช้แบบ performance สุดๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ มีเล่น Facebook มีโทรนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ แล้วก็จะบอกว่าโหมดต่างๆ ยังคงเป็น Android นะครับ มีทั้งระบบประหยัดพลังงาน แล้วก็มีทั้ง Adaptive Battery รวมถึงแสดงผลเปอร์เซ็นต์ ตรวจสุขภาพแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะเป็นระบบ Smart Charge หรือว่าจะเป็นการชาร์จที่เป็นแบบเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เช่นเดียวกันครับ และรวมไปถึงสามารถที่จะมีการจัดการระหว่างการนอน แล้วก็รวมถึงระบบ Charge Assist ที่สามารถจะรองรับการชาร์จได้แบบเร็วสุดอยู่ที่ 33 วัตต์นั่นเองครับ PC Mark จะเป็นอย่างไรและระบบการชาร์จเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ PC Mark นะครับของ Nothing Phone 3a lite นะครับทำได้อยู่ที่ 10 ชั่วโมง 50 นาทีครับ ถามว่าเยอะเยอะไหมก็ประมาณหนึ่งครับ ถือว่าเป็นมือถือที่เรียกว่า standard อยู่ครับเอาละครับ ตอนนี้เราจะมาลองเสียบกันนะครับ กับตัวชาร์จไฟของมือถือ Nothing นะครับ ที่รองรับกำลัง 33 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวโวลต์มิเตอร์นะครับที่เป็นของ Anker นะครับ ก็คืออะแดปเตอร์ผมเนี่ย มันจะบอกที่เท่าไหร่นะครับ มาเริ่มต้นนะครับ สายชาร์จรองรับ 240 วัตต์ นี่ ตอนนี้เราเสียบเรียบร้อยนะครับ นี่ผมเปิดหน้าที่เป็นหน้าใหญ่นะครับ ของตัวนี้ที่จริงที่คุณเห็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ จะบอกเรื่องของกำลังชาร์จไฟนะครับ สิ่งที่ได้นะครับ ก็จะได้คำนี้แหละ ประมาณ 9.7 นะครับ แล้วมันก็จะไหลขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ความเร็วก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แน่นอนครับว่าสิ่งที่เราจะให้คุณดูนะครับ นั่นก็คือเรื่องของในหน้าตั้งค่าตัวเครื่องนะครับว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร ตอนนี้บอกว่าเป็น rapidly นะครับ เราไม่ได้กดเป็น priority นะครับทำให้มันจะจ่ายไฟได้เรื่อยๆ นั่นเองครับ อย่างที่บอกไปครับว่าตัวนี้นะครับมันก็จะมีการบอกเรื่องของกำลังชาร์จไฟที่ค่อนข้างเหมาะสมกับตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ แต่กำลัง33 วัตต์กับเวลากลางคืนก็จะได้อยู่ประมาณแบบนี้ครับ แรงสุดอยู่ที่ 20 เลยครับเหมือนนั้นนะครับสำหรับในการรีวิวมือถือ Nothing Phone 3a lite นะครับ ก็ต้องบอกว่านี่ก็คือมือถือที่ถูกที่สุดของ Nothing นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับตระกูล CMF แล้วว่าความคุ้มค่าของรุ่นนี้อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ของ Nothing เพราะว่าออกแบบตัวเครื่องได้สวยงามและเรียบดูดีนะครับ กับฟังก์ชันต่างๆที่เรียกว่าค่อนข้างครบ มีระบบ AI แล้วก็การจัดการอะไรต่างๆมาให้ และได้อัปเกรดกับระบบปฏิบัติการ Nothing OS เวอร์ชัน4 ในช่วงประมาณมกราคมนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ อาจจะช้าหน่อยแต่ก็มาอย่างแน่นอนครับ โดยรวมนะครับราคานะครับตอนนี้ออนไลน์อยู่ช่วง 7,990 บาทนั้นนะผมคิดว่าน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับคนที่มองหามือถือในกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่ถึงหมื่นนะครับ เพราะคุณได้ขุมพลังที่เรียกว่าไว้ใจได้และแรงพอตัวเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับ ถ้าใครคิดว่าเอ้ยอยากได้รุ่นที่ดีกว่านี้อาจจะต้องกระโดดไปที่ 3a lite หรือไม่ก็ CMF Phone 2 Pro นะครับ ซึ่งจะได้รุ่นที่ดีกว่าในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็ต้องพิจารณากันดูนะครับ เพราะนี่คือรุ่นเริ่มต้นของ Nothing ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ